สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้ผมก็จะพาไปดูสน.ปลื้มอกปลื้มใจฝุ่นลดงดรับอ้อยเผาสน.เผยหวังทุบสถิติรับอ้อยสด 90% สูงสุดในประวัติศาสตร์คุมฝุ่น PM 2.5 อย่างถาวรนั่นเองครับ ก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆนั้นก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นายไมน้อยสุวรรณชาตรีเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสน.เปิดเผยสถิติการรับอ้อยเผารายวันของโรงงานน้ำตาลทั้ง58แห่งทั่วประเทศณวันที่ 11 มกราคม 2568 พบว่าโรงงานน้ำตาลส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือในการรับอ้อยเผาน้อยกว่า 10% จำนวน 22 แห่งโรงงานน้ำตาลรับอ้อยเผาเกิน 10-25% จำนวน 32 แห่งและยังมีโรงงานน้ำตาลที่ไม่ให้ความร่วมมือที่ยังคงรับอ้อยเผาเกิน 25% จำนวน 4 แห่งเฉลี่ยการรับอ้อยเผารายวันทั่วประเทศคิดเป็น 14.89% ของปริมาณการรับอ้อยเข้าหีบทั้งหมดนั่นเองครับ โดยภาพรวมเฉลี่ยโรงงานน้ำตาลรับอ้อยเผาสะสมตั้งแต่เปิดหีบอ้อยจนถึงปัจจุบันคิดเป็นแค่ 19.57% ซึ่งก็สะท้อนเป็นที่ประจักษ์แล้วว่ามาตรการที่กระทรวงอุตสาหกรรมจับมือร่วมกับโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศงดรับอ้อยเผานั้นเข้ามาถูกทางแล้วเข้าหีบในช่วงวันหยุดช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 จวบจนถึงวันเด็กแห่งชาติมีประสิทธิผลและเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนโดยตัวเลขสถิติรับอ้อยเผาเข้าหีบในปัจจุบันที่ลดต่ำลงกว่า 20% ส่งผลให้ค่าดัชนีคุณภาพอากาศ หรือ AQI ในหลายพื้นที่ดีขึ้นตามลำดับนั่นเองครับ นายใบน้อยกล่าวว่าแม้ว่าปริมาณการรับอ้อยเผาเข้าหีบจะลดลงทำให้คุณภาพอากาศดีขึ้นแต่ก็ยังพบว่ามีโรงงานน้ำตาลในจังหวัดอุดรธานีและพื้นที่ใกล้เคียงไม่ให้ความร่วมมือและยังคงมีการรับอ้อยเผาเข้าหีบสูงเกิน 25% มาตั้งแต่วันเปิดหีบทำให้คุณภาพอากาศโดยรวมยังไม่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานสน.จึงย้ำมายังผู้บริหารและเจ้าของโรงงานน้ำตาลในจังหวัดอุดรธานีและพื้นที่ใกล้เคียงให้ร่วมมือกับภาครัฐในการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 อย่างจริงจังและจริงใจเพื่อคืนอากาศบริสุทธิ์ให้กับประชาชนให้สามารถใช้ชีวิตประจำวันและทำกิจกรรมกลางแจ้งได้อย่างปลอดภัยตลอดจนเกิดการจับจ่ายใช้สอยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและบริหาร รวมถึงภาคการผลิตภายในประเทศให้เกิดการหมุนเวียนของระบบเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดชะงักจากสภาวะฝุ่นพิษเกินเกณฑ์มาตรฐานนั่นเองครับนายใบน้อยก็ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าจากข้อมูลของสน.พบว่าถ้าโรงงานน้ำตาลรับอ้อยสดเข้าหีบได้กว่า 90% หรือสามารถลดการรับอ้อยเผาเฉลี่ยทั่วประเทศไม่เกิน 10% ของปริมาณการรับอ้อยเข้าหีบทั้งหมดตลอดฤดูกาล 2567/68 ก็จะทำให้สามารถลดการเผาอ้อยจากฤดูการผลิตที่แล้วลงได้กว่า 22 ล้านตันหรือเทียบเท่าลดการเผาป่ากว่า 2.2 ล้านไร่นอกจากนี้ยังคง ลดการปลดปล่อย PM 2.5 ได้อีกกว่า 5,500 ตันเมื่อเทียบกับปีก่อนซึ่งจะส่งผลให้คุณภาพอากาศทั่วประเทศดีขึ้นเป็นอย่างมากนั่นเองครับดังนั้นในฤดูการผลิตปี 2567/68 หากโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศให้ความร่วมมือในการรักษาระดับการรับอ้อยเผาเข้าหีบให้ไม่เกิน 10% ซึ่งก็เทียบเท่ากับการเผาไร่อ้อยไม่เกิน 10,000 ไร่ต่อวันจะส่งผลให้ค่า AQI ของอากาศในภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือและกรุงเทพมหานครอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ที่ไม่ส่งผลกระทบกับสุขภาพคนไทยซึ่งจะเป็นการแก้ไขปัญหาฝุ่นพิษ PM 2.5 ในช่วงฤดูหีบอ้อยถึง 4 เดือนคือตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงมีนาคมของทุกปีได้อย่างแท้จริงและจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีอากาศบริสุทธิ์อย่างที่ควรจะเป็นนั่นเองครับพวกเราอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาล จะร่วมมือกันคืนฟ้าใสไร้ฝุ่น PM 2.5 ตลอดจนสร้างภาพลักษณ์ยกระดับศักยภาพการผลิตสู่การเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายตลอดจนห่วงโซ่อุปทานให้สอดรับกับกติกาสากลลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางด้านคาร์บอน ได้อย่างยั่งยืนนายใบน้อยได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้เช่นนี้นั่นเองครับนี่ก็คือข่าวทั้งหมดที่มีความเคลื่อนไหวในช่วงนี้จากสน.ที่เอามาพูดและก็มาบอกกล่าวแก่พี่น้องให้รับรู้รับทราบว่านโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรมและรัฐบาลเป็นอย่างนี้นี่เองครับผมและสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหวต่างๆของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลของไทยนั่นเองครับไว้พบกันในคลิปหน้าครับ